จบแล้ว
โอ้ยเหมือนค้าง
อ้าว
คิดว่าจะแคส
เธอจะแค่เหรอ
ให้ตอนแรกมันจะแคส หายละ
จบแล้วไปนอนกัน
โอเค
โอเค
นอนได้แล้ววันนี้
ใช่พรุ่งนี้เขามีศึก
สู้พรุ่งนี้โอเคไหม
โอเคโอเค เธอเปิดสองรอบแล้วนะเพลงเนี่ย
โอ้ย มันจะแคส
เอา
มันจะแคสเลยมันค้างอ่ะเป็นไรเนี่ย
เขาไม่เห็นเธอค้างนะ เขาเห็นเธอปกติเลย
ถ้าเดินอ่ะนะแต่ว่า ปาไหม
ปกติเลย ปกติไม่ค้าง อืม
มีคนเสียอาการนะ นั่นไปฝันเอาละกันนะแมน
ไปนับ กอดหน่อยกันไป
อะ บายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปไหน
ก็ไนท์บายบายเจอกัน
บ๊ายบาย
บายบาย บายบาย
อืม อืม บ๊ายบาย
บายบายเธอ บายบายอืมว่ะ
โอเค ไปรับ ไปรับเลย
ได้เลย
เอ๊ะ
เอาเลยหนึ่ง
อยากเล่นลูปมีใครเล่นไหมอ่ะ
สอง
สอง
สาม
ออกปุ๊บไอ้เซไอ้เฟกบอกเล่นลูปไอ้เหี้ยแล้วคนสวัสดีครับบ๊ายบายอันนี้อันนี้ครับบ๊ายบาย Good night see ya อ่ะทุกคนสวัสดีครับพักผ่อนกันเยอะๆอันนี้นะครับบ๊ายบายมามุงเวกแอดอแอดบีสวัสดีครับทุกคนมามาทุกคนมินนี่สวัสดีครับมัมอยู่เวลานี้สวัสดีครับมัมแม่สวัสดีครับมัมปิ๊กบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายหนูโอเคเดี๋ยวมาหลังเดี๋ยวค่อยหลังหกโมงครับมันเหลือแค่ชั่วโมงเดียวเองสวัสดีครับคุณนายเสีย